มัทธิวบทที่6จงระวังจะทำดีเพื่อเอาหน้าถ้าทำเช่นนั้นท่านจะไม่ได้รับบําเน็จจากพระบิดาของท่านในสวรรค์ดังนั้นเมื่อท่านให้ทานแก้คนขัดสนอย่าตีของร้องเปล่าเหมือนคนที่น่าซื่อใจคดทำในธรรมศาลาและตามถนนหนทางเพื่อให้ผู้คนยกย่องชมเชยเราบอกความจริงกับท่านว่า เขาได้รับบำเหน็จของตนเต็มที่แล้วแต่เมื่อท่านหยิบยื่นแก่คนขัดสนอย่าให้มือซ้ายรู้สิ่งที่มือขวาทําเพื่อการให้ของท่านเป็นความลับแล้วพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นสิ่งที่ทําเป็นการลับจะประทานบำเหน็จแก่ท่านและเมื่อท่านอธิษฐานอย่าเป็นเหมือนคนหน้าซื่อใจคด เพราะพวกเขาชอบยืนอธิษฐานในธรรมศาลาและตามมุมถนนเพื่อให้คนเห็นเราบอกความจริงกับท่านว่าพวกเขาได้รับบำเหน็จของตนเต็มที่แล้วเมื่อท่านอธิษฐานจงเข้าไปในห้องปิดประตูและอธิษฐานต่อพระบิดาของท่านผู้ไม่ปรากฏแก่ตาแล้วพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นสิ่งที่ทำอย่างลับๆจะประทานบำเหน็จแก่ท่านและเมื่อท่านอธิษฐาน ไม่ต้องพูดพร,ร่ำซ้ำซากเหมือนคนต่างศาสนาเพราะเขาคิดว่าพูดมากๆพระจึงจะได้ยินอย่าทำอย่างเขาเลยเพราะพระบิดาของท่านทรงทราบว่าท่านต้องการอะไรก่อนที่ท่านจะทูลขอต่อพระองค์ฉะนั้นท่านควรอธิษฐานดังนี้ว่าข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะขอให้อนาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเส้นเดียวกับในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ขอส่งยกนี่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยกนี้ให้กับผู้ที่เป็นนี่ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกัน และขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอส่งช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้พ้นจากหมาร้ายเพราะถ้าท่านอาภัยให้ผู้ที่ทำผิดต่อท่านพระบิดาของท่านในสวรรค์จะทรงอาภัยให้ท่านด้วยแต่ถ้าท่านไม่ยอมอาภัยบาปผิดของผู้อื่นพระบิดาก็จะไม่อาภัยบาปผิดของท่านเช่นกัน เมื่อท่านถืออดอาหารจะทำหน้าเศร้าเหมือนคนหน้าซื่อใจคดเพราะเขาปั้นหน้าเพื่อให้คนเห็นว่าพวกเขากำลังถืออดอาหารเราบอกความจริงแก่ท่านว่าเขาได้รับบำเหน็จของตนเต็มที่แล้วส่วนท่านเมื่อถืออดอาหารจงล้างหน้าเอาน้ํามันฉโลมศีรษะเพื่อจะไม่เป็นที่สะดุดตาใครว่าท่านกำลังถืออดอาหารนอกจากพระบิดาของท่าน ผู้ไม่ปรากฏแก่ตาและพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นสิ่งที่ทำเป็นการลับจะประทานบำเหน็จแก่ท่านอย่าสะสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตนในโลกที่ซึ่งมแมลงและสนิมอาจทำลายได้และที่ซึ่งโจรอาจงัดแงะเข้าไปขโมยได้แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตนในสวรรค์ที่ซึ่งมแมลงและสนิม ไม่อาจาทำลายได้และที่ซึ่งโจรไม่อาจงัดแงะเข้าไปขโมยได้เพราะทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วยดวงตาคือประทีปของกายหากตาของท่านดีทั้งกายของท่านก็จะเต็มไปด้วยความสว่างแต่ถ้าตาของท่านเสีย ทั้งกายของท่านก็จะเต็มไปด้วยความมืดหาความสว่างในท่านเป็นความมืดมนความมืดนั้นจะหนาทึบสักเพียงใดไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้เขาย่อมเกลียดนายคนหนึ่งและรักนายอีกคนหนึ่งหรือพักดีต่อนายคนหนึ่งและดูหมิ่นนายอีกคนหนึ่ง ท่านจะรับใช้ทั้งพระเจ้าและเงินทองไม่ได้เพราะฉะนั้นเราบอกท่านว่าอย่าวิตกกังวลเกี่ยวกับชีวิตของท่านว่าจะเอาอะไรกินหรือเอาอะไรดื่มหรือพระวง์เกี่ยวกับร่างกายของท่านว่าจะเอาอะไรนุ่งหม่มชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารและร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งหม่มไม่ใช่หรือจงดูนกในอากาศ มันไม่ได้หวานหรือเก็บเกี่ยวหรือสะสมไว้ในยุ้งฉางแต่พระบิดาของท่านในสวรรค์ก็ทรงเลี้ยงดูหมู่นกท่านไม่ล้ำค่ายยิ่กว่านกเหล่านั้นหรือใครบ้างในพวกท่านที่กังวลแล้วต่ออายุตัวเองให้ยืนยาวออกไปสักชั่วโมงหนึ่งได้แล้วทำไมท่านจึงกังวลเรื่องเครื่องนุ่งหง่ม จงดูว่าดอกไม้ในท้องทุ่งงอกงามขึ้นอย่างไรมันไม่ได้ลงแรงหรือปั่นได้กระนั้นเราบอกท่านว่าแม้แต่กระสัตสสโซลมอนเมื่อท่งบริบูรณ์ด้วยความโออาตรการก็ยังไม่ได้ทรงเครื่องงามสง่าเท่าดอกไม้เหล่านี้สักดอกหนึ่งในเมื่อพระเจ้าทรงตกแต่งต้นหญ้าในท้องทุ่งถึงเพียงนั้น ต้นหญ้าซึ่งอยู่ที่นี่วันนี้และพรุ่งนี้ก็จะถูกโยนลงในไฟโอ้ท่านผู้มีความเชื่อน้อยพระอ,องค์จะไม่ทรงตกแต่งท่านมากกว่านั้นหรือฉะนั้นอย่าก,กังวลว่าเราจะเอาอะไรกินหรือเราจะเอาอะไรดื่มหรือเราจะเอาอะไรนุ่งหม่ม เพราะคนที่ไม่มีพระเจ้าวขวนขวายหาสิ่งเหล่านี้และพระบิดาของท่านในสวรรค์ทรงทราบว่าท่านจำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้แต่จงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะประทานสิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่านด้วยเพราะฉะนั้นอย่าวิตกกังวลเกี่ยวกับพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องวิตกกังวลเกี่ยวกับพรุ่งนี้เอง แต่ละวันก็มีความเดือดร้อนของมันพออยู่แล้วในเมน